วาล์วทองเหลืองจะอยู่ตรงนี้แล้วหัก เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันครับ ตรงนี้เป็นปูนทั้งแท่ง ท่อน้ำเป็นท่อฝังอยู่ในดิน เป็นบ่อขนาดสามล้านลูกบาศก์ลิตรแรงดันตรงนี้อยู่ประมาณสี่บาร์ เป็นบ่อจากสูงจากที่สูงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ตัวกาวที่ใช้นะครับจะเป็นกาว High Pressure จะเป็นกาวที่แบบรับแรงดันสูงได้ เดี๋ยวเราจะต้องไป พันเทปพันเกลียวแล้วก็เอา วาล์วทองเหลืองตัวนี้ใส่กับ ใส่กับข้อต่อให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราถึงจะมาตัดตัวนี้กัน
เราจะใส่เข้าไปปลายนิดเดียว เช็ดแล้วคราวนี้กาวลงเลยนะ อัดเลย
เอ๊ะ
ไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจครับเดี๋ยวใจครับดันไอ้นี่เข้าไปอีกหน่อยนึง นิดเดียวโอเค
ไหนนะ
ให้ให้มันน้อยๆอ่ะน้อยกว่านี้ มีกาวเลย
อ๋อเช็ดยังไงก็ไม่แห้งหรอกพี่น้ำมันซึม
กาวเลยเร็ว ไม่ไม่ไม่ให้มืออัดกาวเยอะๆเลย
อัดรอบๆเลยข้างล่างข้างล่างด้วย
รอบเลย ข้างบนด้วยเอาพี่เอานี่
เอาติเจ็บข้างนอกด้วยนี่ข้างข้างมาข้างในที่มันจะมาถึงตรงเออนั่นแหละ
มามาไป แฉลงอยู่ไหนแฉลงแฉลงนี่
เอาเอาแสลงป่ะ แสลงแสลง
แฉลงแฉลง
เอา
งัดเข้าไป
เฮ้ยกลัวโดนท่อข้างล่างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาดิ
โอ้ พอแตก
พอพี่
ลบมาเอา เออเออ
อ๋อเดี๋ยวมันหักเลย
เบาๆเบาๆเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแรง
งานท้องมันหัก
อ๋อ
เออมันอยู่เลยเดี๋ยว
ขอก่อน
เปิดทิ้งไว้ก่อนห้านาทีสักห้านาทีสิบนาที
ให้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 กาวมันแห้งก่อน
เอารถดันดิ
เอายังไง
จบ
รถ